Mr.T FOOTBALL สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 36 นะครับ และคู่ที่ผมเลือกมาพรีวิวในวันนี้ก็คือเกมระหว่างลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำปีนี้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ตอนนี้ยังไม่การันตีที่ 2 นะครับ เกมการแข่งขันในนัดนี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ ไปดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันมาในลีกเลยนะครับ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับสถิติเนี่ยข่มเจ้าบ้านอย่างรุนแรงเพราะว่า 5 นัดเนี่ย อาร์เซนอลครับผู้มาเยือนเนี่ยชนะไป 2 เกมเสมอไป 3 ไม่เคยแพ้เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลแม้แต่เกมเดียวนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเนี่ยก็อย่างที่บอกครับไม่เคยสามารถเอาชนะผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลย 5 นัดล่าสุดนะครับ ไปดูฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลที่ปีนี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นัดล่าสุดในลีกเนี่ยก็คือออกไปเยือนสิงห์บลูอย่างเชลซีและแพ้มา 3 ประตูต่อ 1 นะครับ ส่วน 5 นัดล่าสุดในลีกนะครับเป็นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไป 3 เกม แพ้ไป 2 เกมนะครับ เกมที่แพ้ก็คือแพ้เชลซีกับแพ้ฟูแล่ม ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับ นัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไป 1 ประตูต่อ 2 และ 5 นัดล่าสุดในลีกนะครับสามารถคว้าชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น แพ้ไป 1 เสมอไปถึง 3 นะครับ และอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้กับปารีสมา 2 ประตูต่อ 1 สกอร์รวม 3-1 ทำให้อาร์เซนอลตกรอบรองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้ก็มีแค่โจโกเมสเท่านั้นนะครับที่เจ็บมาอย่างเนิ่นนานเลยนะครับ อาจจะอำลาทีมด้วยในปีนี้สำหรับโจโกเมส ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลผู้เล่นบาดเจ็บก็เป็นตัวหลักซะส่วนใหญ่ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคู่เซนเตอร์อย่างกาเบรียลจะมีเจซุสมีฮาวเวตและก็มีโทมิยาสุนะครับที่บาดเจ็บสำหรับอาร์เซนอลนะครับ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมไปเริ่มกันที่ผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลกันก่อนเลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยผู้มาเยือนนัดนี้น่าจะจัดชุดใหญ่ ไฟกระพริบมาเยือนลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต้องการอีกแค่ 3 แต้มเพื่อจะการันตีไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหน้านั่นเองอาร์เซนอลผู้รักษาประตูผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนอย่างดาวิดลายานะครับ เซนเตอร์ก็จะเป็นซาลิบายืนคู่กับคิวิออแบ็คขวาเนี่ยน่าจะเป็นทิมเบอร์แบ็คซ้ายก็จะเป็นเลวิสเคลลี่นะครับกองกลาง 3 ตัวก็จะมี ดิแคนไลท์มีโอเดการ์ดและก็มีโทมัสปาเตแดนหน้าเนี่ยนัดนี้ทางซ้ายก็น่าจะเป็นมาตินเนลลี่ทางขวาบุกโยซาก้าหน้าเป้านัดนี้ผมคิดว่าทอสซาน่าจะได้ลงแทนเมริโน่นะครับไปดูคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับที่จะเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของอาร์เซนอล ผู้รักษาประตูนัดนี้ผมคิดว่าอาริสันเบเกอร์พ่อหมีของพวกเราน่าจะได้ลงเฝ้าเสาอยู่นะครับส่วนทางด้านแบ็คขวาเนี่ยเทนอเล็กซานเดอร์อาโนอย่างที่ทุกคนทราบกันตอนนี้ได้ประกาศอำลาลิเวอร์พูลเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่าจะได้ไปมาดริด แบบข่าวออกมาหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับก่อนเกมเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตโค้ชของทีมลิเวอร์พูลนะครับได้ออกมาบอกว่าคอนเนอร์แบดลีย์จะได้ลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนัดที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลแน่นอนทำให้แบ็คขวาก็จะเป็นคอนเนอร์แบดลีย์นะครับแบ็คซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแอนดรูโรบินสันส่วนเซนเตอร์คู่น่าจะเป็นเวอร์กิลฟานไดยืนคู่กับโกนาเต้ กองกลางนะครับนัดนี้ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตน่าจะจัดชุดใหญ่สู้กับอาร์เซนอลเหมือนกันกองกลางน่าจะมีไลอันกาเฟนแบก แม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิกโซบอสไลน์นะครับแดนหน้า 3 ตัวนัดนี้ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตน่าจะจัดชุดใหญ่ไปสู้กับอาร์เซนอลเช่นกันนะครับทางซ้ายน่าจะเป็นลุยส์ดีอาร์ตทางขวาก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่า King of Egypt King of Liverpool ของพวกเราส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเดียโก้โชตาจอมจมูกไวจอมมงจอมหัวดีนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมทั้งลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลนะครับ สกอร์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้ก็การันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยต้องการอีก 3 แต้มเพื่อจะการันตีไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ไม่ได้มีความกดดันที่จะคว้าแชมป์ที่จะอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้ก็คือการันตีแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังมีความกดดันอยู่อีกเล็กน้อยเพราะว่าต้องการอีก 3 แต้มจากเกมที่เหลือเพื่อการันตีไปเล่นในศึกยูฟ่านะครับนัดนี้ตามข่าวก็คืออาร์เซนอลจะยื่นปรบมือตั้งแถวให้กับลิเวอร์พูลที่เป็นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกปีนี้ด้วยนะครับก็เหมือนเชลซีนัดที่แล้วที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนแล้วก็คือยืนตบมือนี่ ตั้งรับตั้งแถวลิเวอร์พูลนะครับนัดนี้อาร์เซนอลก็จะทำเช่นกันนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะจัดชุดใหญ่เพื่อจะมาสู้กันในเกมนี้เพื่อเป็นศักดิ์ศรีของทั้ง2ทีมที่1กับที่2นะน่าจะสูสีน่าจะสู้กันมันแต่นัดนี้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ผมคิดว่านัดนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะไม่ปราชัยให้กับอาร์เซนอลผู้มาเยือนเป็นเด็ดขาด นัดนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับ สกอร์ที่คาดการณ์ลิเวอร์พูล 2 อาร์เซนอล 1 หากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะมากกว่านี้ หรือว่าผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลจะสามารถมาคว่ำลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Mr.T FOOTBALL ด้วยนะครับ วันนี้ผม Mr.T FOOTBALL ลาไปก่อน สวัสดีครับ